โอเคคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู epic ใหม่ที่จะเข้ามาในวันจันทร์นี้นะครับผมว่า 3 ตัวเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะผมโอ้น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ ตัวแรกนะผมคลาวส์นะครับคลาวส์ตัวนี้เป็นกองหลัง เรื่องตัวแรกนะ โอ้ตัวนี้น่าสนใจ การรับได้นะครับเพราะว่าเรื่องการรับน่าจะโหดนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนนะครับค่าพลังคร่าวๆจะเป็นยังไงนะ pattern เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมา ผมจะใส่ค่าพลังไปที่ 35 นะครับเลเวล 35 นะ โอเคโอ้ build up อ๋อ build up ส่วนใหญ่ไปครับ มันเป็น boost อะไรวะ น่าจะเป็น defending นะฮะ ผมจะใส่ defending แล้วกันเนาะ อ่ะ defending 104 นะ เราใส่อีก boost หนึ่งนะครับผม ใส่เป็น defending 2 อันเลยโอ้105หรอ ค่าพลังเยอะจัดนะครับค่าพลังเยอะจัด105เลยเหรอ เพราะว่ามันน่าถึงนะเนี่ย เพราะตัวนี้มันมีแค่เนี้ย อันนี้เป็นร่างเก่าตั้งแต่ภาค PES มั้งเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็ภาค 2000 ภาคก่อนนะไม่มี มันมีแบบบ้างหนึ่ง boost นะมันไม่มี มันมีร่างสอง boost เลยนะ ก็ถือว่าครับพลังก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ใช้ได้เท้าเดียว build up แต่เสียดายคือตัวเล็กไปหน่อยนะเนี่ย182ก็ถือว่าไม่มี อันนี้คืออะไรวะ โลโก้อะไรวะเนี่ย โอเค ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะถ้าใครที่อยากเล่นกองหลัง build up นะ แต่ว่า ถ้าเป็นผมผมจะลด เกมรับมาหน่อยนะ แล้วก็ไปใส่ นี่เพราะตัวเล็กไปหน่อยนะ ก็ต้องเพิ่มความแข็งแกร่ง แล้วก็ลูกกระโดดอะไรเงี้ยให้มันสูงๆหน่อย เอาแค่นี้พอละ นี่ เอาประมาณนี้นะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ อัพอย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้นะหมงดีด้วยนะครับ โอเค เราจะดูกันว่าตัวนี้จะมา ค่าพลังประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ โอเค ตัวต่อไปฮะ จะเป็นปีเตอร์เช็ค GK GK นำต้นของเกมนี่เลยนะ ใส่ ผมไม่แน่ใจว่าบูทเช็คมันจะใส่ boost ไหนมา เพราะว่าสองร่างก็คืออีกร่างหนึ่งเป็น goalkeeping อีกร่างหนึ่งเป็น ดีไอ saving เลยนะฮะ เออ107เหรอ ใช่หรอวะ เพราะว่าไม่น่าเยอะขนาดนี้นะ ถ้าใส่ boost ไปนี่มันจะไป107เลยนะเนี่ย ผมว่าเนี่ย ความพลังสูงมากนะครับ กำลังคร่าวๆน่าจะประมาณนี้แหละนะด้วยเช็ค เป็นตัวที่สูงมากนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโดดดีนะ ถ้าอัพเพิ่มได้เนี่ย ใครชอบแบบโดดสูงๆก็อัพเพิ่มได้นะ แต่ผมแบบนี้ก็โอเคแล้ว นะครับ ถ้าเราใส่เป็น saving ล่ะ แล้วค่ากำลังก็ไม่ต่างกันมากนะ ปีเตอร์เช็คนะครับผม เอ้ย ลืมบอกไปนะครับว่า มี Fortress นะครับ เป็น เขาจะเป็น Fortress นะ skill พิเศษนะ ในแอปไม่มีนะ เออ ในแอปไม่มี ตัวนี้จะเป็น Fortress นะผม โอเค ต่อมาฮะ เบคเคนบาวเออร์ตัวนี้ได้มากเลยที่มันไม่มาเป็น build up โอ้โห แต่เป็นตัวไว้ใช่นะ แบบ คล้ายๆกันอยู่ มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะ แต่ว่าเบคเคนบาวเออร์นี่จะมีความครบเครื่องมากกว่านะฮะ ใส่พื้นฐานไป35นะครับผม ตัวนี้ก็ใส่เป็นอะไรดีอะเพราะเป็น orchestrator นะ เป็น orchestrator นะด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า boost จะเป็น boost อะไรด้วยนะฮะ เป็นได้ทั้งแบบเกมรับก็จ่ายบอลก็ได้นะ แล้วแต่นะ แต่ว่า skill พิเศษจะเป็น visionary pass เกี่ยวกับการจ่ายบอล ถ้าว่าเกี่ยวกับการจ่ายบอลมันน่าจะเป็นพวก balancer อะไรอย่างเงี้ยปะที่มันมีจ่ายบอลด้วยอ่ะ อันนี้มันมีไหมวะ เทคนิค มี balancer ไหม นี่ไง balancer มีจ่ายบอลใช่ไหมไม่มีหรอ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็ จริงๆ booster มันก็ไม่บวกอะไรเยอะหรอกนะ บวกแค่2เองนะฮะแต่ว่าค่าพลังคร่าวๆจะสำคัญกว่า defending ก็แล้วกัน เพราะว่าเบคเคนบาวเออร์จะผมว่าเอาไปเล่นกลางรับน่าจะเอ้ยไปเล่นกองหลังน่าจะดีกว่านะ ผมว่า โอเค แล้วก็ใส่ตอนนี้เป็น defender ไป defending ไปฮะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ boost อะไรนะครับผม โอเค แต่ว่ามี skill visionary pass น่ะเป็นตัวจ่ายบอลน่ะ ถ้าเป็นตัวจ่ายบอลคิดว่าจะมี skill อะไรอะ skill จ่ายบอลเหรอ เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าจะมากับ skill อะไรนะครับผม off the ball ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่เป็นตัวที่ครบเครื่องมากเลยครับพลังโอเคเราจะ boost เอา boost ออกแล้วกันนะ ค่าพลังค่อนข้างจะครบเครื่องนะดูดิ ไม่มีสีแดงเลยอะค่าพลังยกเว้นเกมรุกก็เอาไปเพิ่มได้นะ ถ้าอัพดีๆก็สามารถแบบเพิ่ม เกมรุกได้นะเนี่ยเอานี่ออกแล้วก็ใส่ เนี่ย เพราะพลังแบบโหดมากไม่มีสีแดงเลยนะ เออว่าแพ็คนี้น่าสนใจนะมีตัวโหดเลยนะครับ แบบมีกลางรับมีเซนเตอร์มีโกนะครับผมใครที่ขาดแต่ผมมีหมดแล้วแหละ ตอนนี้ผมรอแค่ชไมเคิลนะชไมเคิลกับเวล่า2ตัวเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มานี้แล้วกันนะมาบอก มีมาบอก epic ใหม่นะครับผมแล้วก็มาดูค่าพลังมาส่องกันแล้วกันนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ แต่จะได้หมงน้อยไปหน่อยนะเบคเคนบาวเออร์ต้องหม่งเยอะนะถึงจะเก่งเราดูร่างอื่นของเบคเคนบาวเออร์กันนะครับเบคเคนบาวเออร์นี่มาเป็นครั้งแรกนะที่เป็นกลางรับนะร่างอื่นจะเป็น เนี่ยมาดูร่างนี้เซนเตอร์แบ็คร่างเก่าๆเลยนะฮะตันร้อยนะดูดิหม่งโคตรดี แต่ว่ามีความครบเครื่องอยู่นะครับถึงจะไม่ได้เร็วมากนะแล้วก็ ร่างแจกนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ใช้ได้เลยหม่งดีนะแต่ว่าร่างกลางรับนี่หม่งไม่ดีเลย แต่เอาไปเล่นกลางรับน่าจะแต่เล่นกลางรับก็น่าจะโหดแล้วแหละตัวนี้นะโอเค ประมาณนี้แบบ3 epic ใหม่ที่จะเข้ามานะชื่อแพ็คว่าแพ็คอะไรวะ ยูโรคลับการ์เดียนส์นะครับผมเป็นเนี่ยแพ็คตัวรับนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวมาส่องค่าพลังไอ โชว์ไทม์ไทยลีกกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย